ทราบว่าคุณตู่เนี่ยก็ได้ไปเรียนต่อหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาด้วย
อืม you you speak English?
Oh, no, no,
อ๋ อ
I'm I'm no speak English. I'm no speak Thai.
เมื่อกี้เพิ่งพูด
อ๋อ
You speak Thai?
yes yes
English a little bit?
little bit แบบ little bit more more แบบ more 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 เลยอืม little bit more
อืมโอ เค speak Thai ก็ดีละทั้งนั้นอืม
ทีนี้อยากรู้ว่าไปที่นั่นทำไมอะ
เอ่อจริงๆก็ไปใช้ชีวิตหลายๆคนบอกว่าอยู่เมืองนอกสบายบ้านรวยอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้ไม่ไม่ใช่เคสของผมเลย
อ่า อ๋อคือไปใช้ชีวิตแบบไม่ได้แบบว่าเราโอ้โหลำบากลำบนแต่ก็
ใช้ชีวิตลำบากลำบนครับลำบากลำบน ทำงานทำงานไปถึงก็ทำงาน
อยู่ที่นั่นหลายปีไหมฮะ
อ่าหลายปีเหมือนกันครับ
อือหือ
จริงๆไม่คิดจะกลับมาแล้วด้วย
เขาเรียกว่าเอ่อพออยู่ที่นั่นหลายปีเราก็รู้จักที่นั่นจนแบบดีมากๆเลยใช่ไหมที่อเมริกา
ก็ถือว่าดีใช้ได้นะฮะ
อ่ะแล้วตอนไปอยู่นี่เป็นไงบ้างครับที่ที่ที่นู่น
ที่แรกใช่ไหมฮะที่แรกที่ไปอยู่ก็ทำงานในท่าเรือผมไปยูทาห์
บรรยากาศที่นั่น อืม อ๋อไปยูทาห์
เคยได้ยินไหมฮะ
ยูทาห์โอ้ยที่นั่นคือแบบว่า มีท่าเรือด้วยเหรอครับ
ยูทาห์เออคุณคิดว่าเป็นไงอ่ะ
ไม่ไม่เพราะ เพราะว่ามันผมดูแล้วมันไม่ได้อยู่ติดแบบทะเลอะไรเลยนะ
คุณไปได้ยินยูทาห์ที่ไหนมาผมทำงานบนเรือผมอยู่ที่ยูทาห์ยูทาห์น้ำนน You ever heard?
ยูยูทาห์น้ำนน
ยูทาห์น้ำนน
อ๋อยูทาห์น้ำนนนนทบุรีเนี่ย
ใช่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 
อ๋ออ๋อไม่ใช่ยูทาห์ยูทาห์
ยูทาห์น้ำนน
ยู เอส เอ no
ไม่ไม่เคยได้ยิน
ไม่ อ๋อไม่เคยได้ยินเลยโอ้
มีเหรอฮะ